คือโยมบอกว่าโยมรู้สึกทำใจไม่ได้เพราะมี หลานที่อายุ ยี่สิบสาม ป่วยแล้วก็เสียชีวิตครับอาจารย์ แล้วก็รู้สึกเศร้าแล้วก็รู้สึกว่าทำใจไม่ได้ครับอาจารย์ก็ขอวิธีในการ ออกจากความเศร้าออกจากความกลุ้มความทุกข์ครับอาจารย์
คืออย่างนี้ เอออันดับแรกจริงๆยอมต้องเข้าใจความจริงนี้ก่อนว่าไอ้จริงว่าหลานก็ดีลูกก็ดีหรือว่าบุคคลทั้งหลายก็ดี เขามีกรรม ที่เขาทำมา กระแสชีวิตเขาทำกรรมของเขาก็จะ เมื่อเขาทำกรรมที่เป็นเหตุแห่งอายุสั้นเขาก็จะได้อายุสั้นทำกรรมที่เป็นเหตุแห่งอายุยืนเขาก็ได้อายุยืนทำกรรมที่เกี่ยวกับหรือเบียดเบียนสัตว์เขาก็มีโรคภัยไข้เจ็บมากทำกรรมที่ไม่เบียดเบียนสัตว์ก็โรคภัยไข้เจ็บน้อย ถ้าทำกรรมในการที่ให้ทานมามากก็มีโภคะมากไม่ให้ทานก็โภคะน้อย ถ้าทำกรรมเกี่ยวในเรื่องของตัว ที่เกิดในตระกูลสูงในตระกูลต่ำเนี่ย ทำกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของการมีปัญญามากปัญญาน้อยสรุปก็คือว่า กระแสชีวิตของหมู่สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นทรัพย์สมบัติของตน แม้กระแสชีวิตของเราก็เหมือนกัน ก็มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นกำเนิดเผ่าพันธุ์ เป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วก็ต้องรับผลของกรรมอันนี้ต้องชัดก่อน พุทธบริษัทต้องชัดในเรื่องเหตุผลกรรมและผลของกรรม เมื่อ กระแสชีวิตของเราก็เป็นไปตามกรรม กระแสชีวิตของหลานก็เป็นไปตามกรรม ตอนที่โยมเกิดโยมก็ไม่ได้มีหลาน โยมมามีหลานตอนที่โยมแก่ ตอนเกิดมาใหม่ๆก็ไม่ได้มีลูกโยมก็เป็นได้แค่ลูก โยมก็ได้เป็นแค่หลาน เหลนก็ว่าไปเถอะมันเป็นแบบนี้มันสมมุติไง แต่ต้องการให้เข้าใจว่าจริงๆชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ไป มันไม่ได้ไปเกาะเกี่ยวอะไรกันจริงๆหรอก แต่มันไปเจอคำว่าสมมุติว่าหลานเข้ามาให้ แล้วเราก็เลยไปยึดว่านี่หลานเราหลานเรา แล้วก็ไปยึดต่อว่าหลานเราควรจะต้องมีอายุยืนนานกว่าเรา แต่โยมหารู้ไหมว่าความจริงของชีวิตเนี่ย คนที่เกิดแล้ว เสียชีวิตในท้องเนี่ยมีจำนวนมากกว่าการมาเสียชีวิตข้างนอก ฉะนั้น ต้องเข้าใจความจริงว่า หลานก็มีกรรมเป็นของเขา เราก็มีกรรมเป็นของของเรา ต่างฝ่ายต่างก็เป็นไปในลักษณะอย่างนี้ ยอมต้องเข้าใจความจริงของชีวิตอีกอย่างหนึ่งคือคำว่าชั่วคราวนะ ชั่วคราว ฉะนั้นถึงบอกว่าหลานชั่วคราว ลูกชั่วคราวสามีชั่วคราวภรรยาชั่วคราวพ่อแม่ชั่วคราว ไม่ใช่เป็นของแท้จริง เขาไม่ได้เป็นพวกพ้องเผ่าพันธุ์เราที่แท้จริง เขามาให้สุขให้ทุกข์เราได้ชั่วคราว ถ้าเขาทำกุศลมา เขาก็ ถ้าเขาทำดีประพฤติดีเขาก็ให้ความสุขเรา ถ้าเราเขาประสบสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเขาก็ให้ความทุกข์ ฉะนั้นหลานนั้นให้สุขให้ทุกข์เราชั่วคราว แต่สุจริตกรรมและทุจริตกรรม ของหมู่สัตว์ที่ทำไว้ กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตที่สัตว์ทำไว้เนี่ยก็จะตามเบียดเบียนกระแสชีวิตในทุกอัตภาพที่เกิด ไอ้นี่กรรมเนี่ยเป็นทรัพย์สมบัติกรรมนี่เป็นเผ่าพันธุ์ที่แท้จริง กรรมนี่เป็นญาติที่แท้จริง หลานโดยสมมุติไม่ใช่ญาติที่แท้จริง มันให้ให้ความสุขความทุกข์ของเราแค่อัตภาพเดียวหรือแค่บางทีไม่กี่วัน แต่สุจริตกรรมทุจริตกรรมเนี่ยถ้าทุจริตกรรมก็ตามเบียดเบียนกระแสชีวิตทุกอัตภาพที่เกิด ถ้าสุจริตกรรมกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตก็ตามให้ความสุขให้ความสมหวังให้ส่งเสริมในทุกอัตภาพที่เกิดเห็นไหม จริงๆแล้วยอมไม่ได้มีหลานเป็นเหตุแห่ง หลานเป็นเหตุให้ยอมสุขและทุกข์ชั่วคราว แต่สิ่งที่ยอมต้องใส่ใจให้หนักตรงนั้นคือกรรม กุศลกรรมที่ยอมทำ ฉะนั้นเมื่อเจอสถานการณ์ ต้องพัดพรากยอมต้องมั่นคงในการทำกุศลเต็มที่ เหตุผลที่เราต้องพัดพราก เร็วเพราะกรรม นั่นแหละ กรรมไม่ดีที่สั่งสมมาเป็นเหตุทำให้เราต้องพัดพราก ได้เร็ว และโยมดูไว้ว่าเราจะไม่พัดพรากจากเฉพาะหลานหรอก กระแสชีวิตเนี่ยต้องพัดพรากกับทุกคน แล้วเราก็จะต้องไปมีลูกใหม่หลานใหม่ถ้ายังเกิดอยู่นะ อย่ากลัวว่าจะไม่มีหลานอีก อย่ากลัวว่าจะไม่มีลูกอย่ากลัวว่าจะไม่มีพ่อมีแม่ ถ้าไปเกิดเป็นสัตว์นะสัตว์เดรัจฉานเราก็มีลูกเป็นสัตว์เดรัจฉานมีสามีเป็นสัตว์เดรัจฉานมีภรรยาเป็นสัตว์เดรัจฉานมีลูกเป็นสัตว์เดรัจฉานมีหลานเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าไปเป็นเปรตก็มีพ่อแม่มีลูกมีหลานเป็นเปรต ถ้าเป็นอสุรกายก็มีพ่อแม่ปู่ตาเป็นเปรตถ้าเป็นเทวดา เป็นมนุษย์มันมีก็มันอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าตราบใดยังสร้างกรรมไม่จบไม่สิ้นถ้ายังไม่พ้นทุกข์มันเป็นอย่างนี้ อย่ากลัวการพรากจากหลาน แต่จงกลัวว่าเราจะพรากจากศีลสมาธิปัญญา หรือพรากจากศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาหรือพรากจากกุศลเนี่ย ไอ้ตรงนี้สำคัญกว่า ขอให้กุศลเกิดขึ้น จะมีหลานหรือไม่มีหลานมีลูกหรือไม่มีลูกทั้งหลายไม่ อันนั้นอยู่นอก ฉะนั้น จริงๆแล้วเนี่ย การพัดพรากจากหลานก็คือพัดพรากแต่สิ่งที่ยอมได้ตอนนี้คือความทุกข์ความเครียดความกุ้ม ไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นอกุศล ก็ยอมรู้ว่าอกุศลมันไม่ดีบาปมันไม่ดีมันเป็นเหตุทำให้เราต้องพลัดพรากแล้วยอมจะไปทำอกุศลทำไมจะให้บาปมันเกิดขึ้นทำไม จะให้อกุศลกรรมมันเกิดขึ้นในกระแสชีวิตไงก็ละมันเสีย ตั้งเจตนาที่ทำศีลสมาธิปัญญาทำกุศลให้เกิดขึ้นทำศรัทธาให้เกิดขึ้นทำความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นทำความเพียรให้เกิดขึ้น ฝึกสติให้เกิดขึ้น เรามาอยู่กับกุศลเหล่านี้เราทำกุศลเหล่านี้เมื่อกุศลมันผลักออกมาเป็นกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตแล้ว แล้วก็งดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้นทำกุศลความดีความงามอย่างนี้เมื่อเราไปเกิดณที่ใดเนี่ยเราจะได้ไม่พลัดพราก เร็ว การพลัดพรากเนี่ยเป็นกรณีศึกษาว่าอ๋อ เรา ทำกรรมเป็นเหตุแห่งการพลัดพราก เร็วเราก็เลยต้องพลัดพรากจากของรักเร็ว ฉะนั้นต่อไปเราเรียนรู้แล้วฝึกต่อฝึกตนเองใหม่ ตื่นขึ้นมาอย่าไปจมอยู่กับความหดหู่ท้อแท้ ตื่นขึ้นมาปลุกตนเองขึ้นมาค้นขวายในการตั้งมั่นในกุศลความดี บอกว่า หลานจากไปแล้วไม่เป็นไรเรายังมีหน้าที่อะไรทำบุญอุทิศ บาปมันอุทิศให้กันไม่ได้นี่ แต่กุศลอุทิศให้ได้แล้วก็ทำบุญอุทิศสิ ยิ่งคิดถึงหลานมากเท่าไหร่ก็ยิ่งฟังธรรมะมากขึ้นฟังทุกวันทุกวันกุศลจิตเกิดขึ้นก็อุทิศให้อุทิศให้ ลองดูที่เรารักหลานเราจริงว่า ถ้ารักหลานจริงเอาละ เราจะฟังธรรมเนี่ย ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน เราจะฟังธรรมะ ทุกวัน ให้ครบสามร้อยหกสิบห้าวันและอุทิศส่วนกุศลให้หลานทุกวันว่างั้นเถอะจะไม่ว่างเว้นจากการฟังพระธรรมฟังธรรมครบสองชั่วโมงปุ๊บก็อุทิศ อ่ะถ้ายังคิดใหม่ฟังธรรมใหม่อุทิศอุทิศวันหนึ่งอุทิศให้สักสิบรอบยี่สิบรอบเนี่ยรักแท้ลองแสดงความรักแท้ให้เกิดขึ้นหน่อยแต่ต้องฟังธรรมแล้วอุทิศให้ถ้าอย่างเงี้ย ในที่สุดจริงๆยอมก็รู้อ๋อ รักแท้เป็นแบบนี้ มันไม่ทุกข์มันกลับรู้สึกชื่นใจที่ได้ทำสิ่งดีๆแล้วอุทิศให้แก่หลาน อย่างนี้เป็นต้น หมดได้ยัง